เป็นลมเลยค่ะ
ไหนรัชนาถแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนด้วยลูกทำยังไงได้สิบเต็ม
โอ้แม่ บอกหน่อยดิ
ก็จะสิบแล้วนะ
วิชาวิชาอังกฤษมีได้สิบเต็มบ้างไหมคะ
มีค่ะลูกรอบรัชนาถได้
มี
โอ้ นาวิน
อุ้ยนาวินเก่ง
แหมเต็มทั้งสองวิชาเลย
กินยาหนูไปผิดข้อไหนอะลูก
ฮะ
หนูอยากรู้ไหมว่าหนูผิดกันข้อไหน
ใครจะรู้ล่ะคะ
หนูอยากรู้
คะแนนยังไม่ออกเลยครูยังไม่รู้เลย
อยากค่ะ
ครูเฉลยออกมาคะแนนก่อนค่ะ หนูอยากรู้ว่ายาดมมันต้องใช้เท่าไหร่ค่ะสำหรับหนู
เห็นแล้วหนูจะหงายหลังบอกเลยวิชาคณิต
เห็นแล้วไงหลัง
ค่ะ
หงายแน่ค่ะ
คุณครูค่ะใครได้ top เก้าคะ
หายลูก
นาวินเหรอในได้เอาเก้าดิ
น่าดีนาวินเหรอ
คณิตสูงสุดคือเก้า
ก็นาวินเขา นาวินนาวินนาวินได้เต็มทั้งสอง
ใช่ไม่ใช่
สองวิชาครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ
เราคิดว่าเราไม่ใช่
เขา
นาวิน
ใช่ต้องมีคน top เก้า
นาวินกับรัชนาธคนเดียวกันใช่ไหมลูก
คะ
รัชนาธอะได้ top ได้
ใช่ค่ะ
top คณิตแต่ว่า ภาษาเอ้ยเอ้ยรัชนาธอะได้ top อังกฤษลูก
อ้อ
แต่
โอ้ my god
โปรด อ้ายนาวิน
วิชาคณิตเดี๋ยวก่อนนะสูงสุดเก้า
ใครใครใครเขา
ปริญญา ปริญญาได้
ใคร
top คณิต
ปริญญาเหรอคะ
ใช่
อ่า
ว้าว
มิวสิก
รอง top
มิวสิกเพื่อนตัวเล็กของเรา
รอง รอง top คณิตก็จะเป็น พิญญา
ว้า ได้เท่าไหร่คะ
พิญญานี่
แปดใช่ไหม
รอง top ใช่ลูกแปดแล้วพิญญาก็ไปรอง top อังกฤษอีกเก้า
ว้า
โอ้ แม่ครูคะ หนูได้แค่ห้าหรือไม่ก็สามนั่นแหละค่ะ หนูว่าหนูหงายแน่เลย
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ สำหรับหนูเหรอก็ประมาณแบบสี่สามนี่แหละ
ทำไมลูกมันยากหรือมันยังไง
บางทีก็ยากบางทีก็ไม่ยากอะค่ะ
ครูว่ามัน คือมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากค่ะ
มัน
อย่างที่
มันไม่ยาก
เป็นบางข้อค่ะที่มันยาก
ครูเต๋าบอกอะจำได้เปล่ามันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยาก
คณิตมึนไหมลูก คณิตมึนไหม
เออ แหมมุกนี้มีคนเงียบเลย
คณิต
วิชา
ไม่ได้เงียบ
มึนมากเลยครับ
มึนใช่ไหม
ใช่ค่ะคณิตหนูมึนมากเลยอ่ะหนูถึงกับกุมขมับเลยอะค่ะ
คือแบบครูคะ ถ้าแบบว่าถ้าแบบต้องใช้พวกกระดาษทดโดยที่ไม่ใช้เครื่องคิดเลขอะหนูใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็ม
คือ เออ
หนูมึนแบบ
ใช่
มึนตลอดเลยอ่ะครูแบบเฮ้ยมึนตรง
ใช่ไหมบางคน
มึน
ว่า
หนูมึนตรง
น้องเกม
จะสอบตอบไหนก็
แบบ
บูโซ
คือมีหมดเพราะว่าครูจัดไว้ให้แล้ว
ตรงคำในวงเล็บก่อนนะคะหนูมึนตรงวงเล็บแล้วก็แบบสับสนไปสับสนมาค่ะ
ใช่ ที่
เรา work to ดาวแล้วก็คำนวณ
ใช่
ครูคะถ้า
คือว่าแล้วคณิตให้สอบรอบเมื่อไหร่อะคะ
ว่าถ้าไม่มี ไม่มีวงเล็บนี่คือหงาย
ไม่เปลี่ยนลูกโป่งแล้ว
พรุ่งนี้ค่ะ คณิตสอบนอกรอบพรุ่งนี้ภาษาอังกฤษนอกรอบพรุ่งนี้คาบที่สองค่ะ
จ้า
My God
ไม่ใช่ คาบที่สี่ที่สี่
ไม่รู้แหละมาคาบไหนยังไงแต่หนูรอสอบแก้อยู่ดีอ่ะ
ที่สี่ครับ
ใช่เราสอบแก้
ค่ะผมผิดไปแล้วยังไงผมก็ต้องแก้
ไปแล้วด้วย
โอ้แล้วมาส่งตรง องศาองศาไม่ได้แก้องศาแค่ต้องตอบ
รออยู่
หนูฟังครู ทุกครั้งที่ไม่ว่าจะเป็นคุณครูท่าน
สอบแก้สอบแก้ โอ้ยไม่ต้องคิดถึงฉันหรอกระดับฉันนะตกขยะ
ส่งคำพูดอ่านได้ หนูฟังครูก่อนสมมติว่าอย่างวันเนี้ยข้อสอบใช่ไหมคุณครูส่งคำชี้แจงให้หนูอ่านใช่ไหม
ค่ะ
สารภาพกับครูมาซะดีๆว่าใครบ้างที่ไม่ได้อ่านลงสารภาพมา
หนูอ่านค่ะ
หนูอ่านนะคะ
ถ้าคนอ่านอาจจะรู้ ทุกครั้งนั้น
หนู
ตอนที่
ต่อไปเนี้ย
อ่านค่ะ
ผมกำลังอ่าน ตอนที่ผมกำลังดู
อ่ะ
YouTube เห็นครูส่งมาครับผมก็ไปดูเลยครับ
หนูอ่านค่ะ
สภาพตอนนี้คือของหนูเพิ่งตื่น
ผมก็อ่าน
ทำแบบเออเออเลย
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคนส่งข้อสอบไม่ทันคือระบบปิดแล้วระบบปิดปุ๊บครูบอกว่าไงชื่อแล้วก็คะแนนคือไม่
หนูดูนาฬิกาดูบนตัก
เริ่มทำ
ไปดูบนนั้น
ใช่
ข้อสอบตั้งแต่เก้าโมงยี่สิบอะค่ะ
นะคะ
หนูหนูอ่านอยู่ตอนครูส่งมา
อ่าถ้าหนูส่งตรงเวลาชื่อมันเข้าอยู่แล้วชื่อกับคะแนนอะเข้าอยู่
มี
หนูอ่านค่ะ
แล้วแต่ถ้าหนูเกิน หนูเกินไปแค่สิบวิอะ
ใช่ ก็เข้าครั้ง
ก็ไม่เข้าแล้วนะ
มีอยู่ คือรูปแรกคือหนูส่งไปทางไลน์ส่วนตัวครูรูปที่สองคือส่งทาง ไลน์กลุ่ม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำข้อสอบ
ครูคะเขาอยากกินถั่วค่ะ
โอ้ย
ผมรู้ตลอดค่ะ เพราะว่าผมเปิดการแจ้งเตือนผมไว้
เปิดไว้เวลาที่คุณครูส่งอะไรไปก็ตามอ่ะหนูต้องอ่านก่อน ถ้าทำโจทย์อะไรก็ตามหรือทำแบบฝึกหัดหรือทำอะไรก็ตามหนูต้องอ่านก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ทำอะไร แล้วเวลาตอนสอบก็เหมือนกันคำชี้แจงเขาให้ทำอะไรสอบตอนไหนสิ้นสุดตอนไหน ปิดระบบสอบตอนไหนเห็นไหมมีคนพลาดไปหลายรอบเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัน
ครูค่ะภาษาอังกฤษหนูผ่านไหมคะ
คุณครูจะประกาศรายชื่อให้ลูกจะให้ครูประกาศคะแนนใช่ไหม
โอเคค่ะ
กล้าประกาศเลยครู
ค่ะ
หนูอยากฟังคะแนน
เตรียมยาเตรียมยาลมยาดมยาหม่องไว้เลยนะลูกนะ
เออ บ้านหนูไม่มีทั้งยาดมยาหม่องเลยอะครู
วิชาคณิตหนูหนูอ่านไหม
หนูไม่เตรียมแล้วค่ะครูหนูยอมฟังมันหมดแล้วค่ะ
เอาให้เงิบค่ะ
คือแบบ เห็น
หนูไม่ต้องเตรียมแล้วค่ะครูหนูพร้อมตาย
เห็น เห็นทั้งคะแนนปสามปปสามปสามนี่ปสี่นี่ก็จะปวดหัวอยู่แล้ว
หนูยังไม่
ปสามก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยครู
ปสามปวดหัวไปเลยจ้า แล้วป สี่อะจะขนาดไหน
เคยเห็นคะแนนของพี่ปห้าลูกคุณครูนุกมาคอยแล้วคุณครูนุกบ่นคิดถึงหนูอยู่อะลูก
อะไรนะคะคุณครู
คุณครูนุกบ่นคิดถึงเด็กปสี่
คะ
หนูไม่กล้าจะไปโรงเรียนแล้วค่ะครู
อยู่ลูก
หายเงือบไปเลย
ไปลูก
โอ้ปิดเทอมมาไม่รู้กี่เดือนแล้วอ่ะครูจำคำคุณครูทุกท่านไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เปิดแล้ว เทอมสองนี่แน่จะได้เจอแล้วหรือเปล่านะ
ครูคะขอขออยากกินถั่วค่ะ
แต่ลูก อะไรนะ
ขออยากกินถั่ว
ไปแล้วลูกคุณนุกไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ครูแจ้งอีกทีหนึ่ง
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายลูก
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะไปแล้วไม่อยู่แล้วครูออกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ครูคะ